ปรับตัวเราและสิ่งเร้าให้พอดีกับที่เด็ก รับได้และทนไหว เด็กบางคนยังขึ้น ชิงช้าไม่ได้นะคะ ขึ้นชิงช้าแบบแกว่งตัวอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขายังรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเขายังไม่แข็งแรงเขามีความกลัวอยู่ แต่ถ้าเราเกิดว่าขึ้นไปเลยไม่มีอะไรขึ้นไปขึ้นไปนะคะ เด็กก็เกิดความกลัวนะคะ แทนที่เขาจะอยากเล่นใช่ไหม เขาจะอยากเล่นต่อ เขาจะอยากทำกิจกรรมต่อ เขาจะอยากฝึกกล้ามเนื้อการทรงตัวให้ดีขึ้นต่อ ปรากฏว่าร้องไห้งอแงนะคะ วิ่งหนีเราแบบนี้ก็มี อย่างอ่ะยกตัวอย่างน้องชอนนะคะ น้องชอนชอบไป เอ่อไปเล่นพวกม้าโยกหยอดเหรียญ พวกเกมใช่ไหม พวกเกมที่อยู่ใน อ่าต่างๆนะคะ เขาก็จะไปผลักนู่นนี่นั่น แล้วก็เอามือไปขับรถทำนู่นนี่ แต่ น้องไม่พร้อมที่จะหยอดเหรียญนะคะ ไม่พร้อมที่จะให้มีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวในตอนนี้ เขาสนุกกับการขับนะคะ เขาก็โต้ตอบนะคะ เขาก็โต้ตอบ เขาก็พูด เขาก็ตอบนะคะ เขาจะไปอันนั้น เขาจะไปอันนี้ จะเอาอันนี้ เล่นอันนี้ โยน โยน ผลัก ผลัก อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่พร้อมที่จะให้อุปกรณ์นั้นมีเสียงหรือสิ่งเร้ามากระตุ้นเขาเยอะๆ อ่า เราสังเกตดูนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเข้าไปเล่นกับลูก หรือว่าพาลูกไปเล่นกับ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ พาลูกไปเจอสิ่งที่แปลกใหม่ บางทีเราก็ดูว่า เอ๊ะ ลูกของเราพอรับไหวไหม พอทำได้ไหม ถ้าลองแล้วไม่ไหวไม่ได้ เราก็ดูตามความเป็นจริงเลย ใช้คำศัพท์พูดคุยกับลูกตามจริงเลยนะคะ หนึ่ง ลูกรู้สึกยังไง ลูกเห็นอะไรอยู่นะคะ อ่ะ เราก็ใช้คำศัพท์เหล่านั้น กลัวก็บอกว่ากลัว กลัวไม่เอา ไม่เอา อู้ไม่เอา ไม่เอามาแม่ช่วย แม่ช่วย แม่กอดไว้เนาะนะคะ อย่าลืมว่าเราจะต้องปกป้องเขาให้ได้ดีที่สุดนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.